ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะทั่วประเทศไทยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยในเรื่องของ แอปเถื่อนพวกนี้เนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงรูปภาพเราได้หรือเปล่านะฮะเบอร์โทรเข้าโทรออกนะครับแล้วก็เฟซไลน์นะฮะ ของเราได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามนะฮะ คำถามของน้องท่านหนึ่งนะครับซึ่งกังวลนะครับในเรื่องนี้นะฮะก็คือเพิ่งโดนในช่วงแรกๆนะครับคือ ต้องบอกว่าสำหรับหลายๆท่านแล้วเนี่ยนะครับคนที่บิดไปแล้วเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะทราบดีเลยว่า แอปที่เขาเจอมาเนี่ยนะครับสามารถที่จะ สามารถเข้าถึงรูปภาพได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ในเรื่องของเบอร์โทรเข้าโทรออกเนี่ยนะครับ อ่ะผมพูดในกรณีแบบนี้แล้วกันนะฮะเอาข้อแรกก่อนนะครับที่แบบว่าชัวร์ๆเลยนะครับทุกวันนี้นะเบอร์คนที่โทรเข้าโทรออกเนี่ย มันรู้หมดนะครับนะสุ่มโทรหมดเลยนะครับไม่ได้เมมเบอร์เมมชื่ออะไรเนี่ยนะครับทราบหมดนะครับนะและเฟซไลน์เนี่ย มันเข้าได้ไหมอะไรยังไงนะครับมันทราบนะครับทราบว่าเฟซเราชื่ออะไรนะครับนะส่วนไลน์มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นไลน์เราได้นะฮะคือเขาน่าจะกังวลนะฮะน้องท่านนี้น่าจะกังวลในเรื่องของเฮ้ยมันจะเข้าไปดูไลน์เราแบบไปเล่นไลน์อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับนะถ้าในส่วนของนี้นะครับมันค่อนข้างยากนะครับอันนี้เราคุยในกรณีแบบช่วงแรกก่อนนะครับมันค่อนข้างยากนะฮะในไลน์พวกนี้ถามว่าเฮ้ยมันทักไลน์เพื่อนเราได้ได้ของไลน์เพื่อนเราเนี่ยได้หรือเปล่าได้นะครับเพราะว่ามันเมมเบอร์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะมันก็เด้งเข้ารายชื่ออัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็สมควรที่จะตั้งค่าไลน์เป็นส่วนตัวด้วยนะครับไม่ว่าเฟซไลน์เบอร์โทรอะไรต่างๆนะฮะ ปิดกั้นให้หมดนะครับส่วนนะครับ มันสามารถเข้าถึงรูปภาพเราได้หรือเปล่าในแกลเลอรี่นะครับ เมื่อก่อน ไม่ได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะเอารูปภาพเราเนี่ยจาก Facebook นะครับ ที่เราโพสต์สาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยมัน Copy เอารูปภาพพวกนี้นะครับไปตัดต่อนะครับแล้วก็เอามาประจานนะฮะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพื่อนเรา หรือไม่ก็ใต้โพสต์ของเราอย่างงู้นอย่างนี้หรือไม่ก็แท็กอย่างงู้นอย่างนี้นะครับซึ่งมันใช้ Facebook อวตาร เฟซปลอมว่างั้นเถอะนะฮะ เมื่อก่อนยังไม่ได้แต่ทุกวันนี้นะครับในช่วงที่ผม ได้ไลฟ์สดนะครับหรือได้ลงคลิปอะไรต่างๆเนี่ยแต่ส่วนมากอ่ะพี่ๆเขาเนี่ยเวลาผมไลฟ์สดนะฮะผมจะสอบถามเลยนะฮะ นะสอบถามด้วยแล้วก็มีน้องๆหลายท่านเนี่ยสอบถามด้วยในกรณีที่ว่า มันสามารถเข้าถึงรูปภาพเราได้หรือเปล่า ทุกวันนี้มันสามารถเข้าถึงได้ ไม่ได้พูดให้กลัวนะครับนะมันเป็นแค่ส่วนน้อยนะครับเป็นบางคนบางแอปเผลอแอปเดียวกันเนี่ยก็ยังไม่ทำถึงขนาดนี้อีกคนมันทำ หมายถึงพนักงานด้วยกันเนี่ยนะฮะมันแล้วแต่นะครับ แต่ส่วนน้อยอ่ะที่มันจะเข้าถึงรูปภาพได้ นะ เนี่ยพอฟังพิยุทธ์แล้วงงนะครับนะ มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวพนักงานคนนั้นเนี่ย มันจะทำหรือเปล่านะครับ ทุกวันนี้เขาบอกว่าเข้าถึงได้รูปภาพอะไรพวกนี้เนี่ยรูปภาพหนูในแกลเลอรี่เนี่ยในแกลเลอรี่อะไรพวกนี้ นะอยู่ดีโผล่มามันข่มขู่หนูส่งให้หนูหนูงุ้นอย่างนี้ทั้งที่อยู่ในแกลเลอรี่หนูนะครับแต่ส่วนน้อยนะครับนะ คือ ตรงเนี้ยนะครับก็พยายามปิดกั้นหน่อยแล้วกันนะฮะ บล็อกอะไรก็บล็อกเถอะนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยเราอย่าเอามาจำนะครับนะอย่าให้มันเข้าถึงหัวสมองเรานะครับมันจะเครียดเปล่าๆบิดมาได้แล้ว 4-5 อาทิตย์แล้ว ยังมาเครียดยังมากลัวกับเรื่องพวกนี้อีก นะส่วนมากนะบางคนก็เพิ่งช่วงแรกเองนะครับจิตตกนะครับก็เข้าใจ นะฮะแต่ยังไงก็ต้องทำนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าแล้วเนี่ยก็ปีใหม่แล้วเนี่ยเอาเรื่องเลวร้ายอะไรพวกนี้ เก็บไว้เถอะนะเก็บไว้ นะครับให้มันเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีเถอะ นะพี่ก็ขออวยพรให้แล้วกันเนาะนะหลายๆท่านเนาะตอนนี้ผมทำคลิปเนี่ยก็ประมาณ ตีหนึ่ง แล้วก็เพิ่งไลฟ์สดจากเมื่อคืนนี่แหละนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านใดที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ดีๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับนะขอให้ทุกท่านนะฮะเที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะครับไอ้เรื่องราวพวกนี้เก็บไว้เถอะนะให้มันอยู่กับปีเก่าไปซะ